แม่พาช็อป
ลูกพาชิม
โฮมสเตย์ก็จะมีแม่ค้าคนสวย มีกาแฟดิบนะคะ แล้วก็ผลผลิต อันนี้ก็จะเป็นกาแฟดอยสกาดเลยนะคะ นี่แล้วก็จะมีชาของสกาดดีจำหน่ายอยู่ ร้านก็คือตกแต่งเป็นไม้นะคะ ทั้งหลังเลย แล้วก็จะมีคำขวัญของดอยสกาดก็คือ ถิ่นมะแขวนแดนหมอก ดอยเมี่ยง แล้วก็เสียงพิ คุณพี่คะ เสียงพินี่คือเสียงอะไรคะ
เสียงพิ <coughs> มันคือเสียงดนตรีของไอ้เครื่องดนตรีของชาวลัวะค่ะ
อ๋อ
เขาเอาไม้ไผ่มาทำเป็นเครื่องดนตรี
อ๋อค่ะ
เจ้าก็เข้าใจว่าเออเปิดลืมแต่ลืมใส่โนนี เป็น 450 บาทค่ะ มันจะเป็นที่ว่าไม้ไผ่เป็นเข้าไปเอาปีไปเอาฟัก
อ๋อ
แล้วก็มาแต่ง
นี่ทุกคน นี่นะคะ นี่คือวิวเนาะ ข้างล่างนี้ก็จะคือรพสตนะคะ นี่วิว 360 องศาเลย วิวดีมากๆเลยนะคะ วิว ก็ที่นี่ก็เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่บรรยากาศดีมากนะคะ ควรจะมา ถ้ามาจังหวัดน่านก็ควรจะมาเยี่ยมชมที่นี่สักครั้งหนึ่ง เขาก็จะมีวิวที่ดีแบบนี้นะคะ หนึ่ง นี่เป็นเซตดิบ กาแฟดิบใช่ไหม ชุดละเท่าไหร่นะพี่พงษ์200 ทั้งหมดนี้คือ200ทานได้หลายคนอยู่นะคะ
มันแข็งแรงแต่ถ้าเรา
นี่อะ เอาเลยพี่
เอาละโอ้บีบีเธอถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
ลินบนเลย
อุ้ยยังไงอะคะ
บนกาแฟค่อยๆลินบนไปหมดกาเลยค่ะ ตัวเองไม่ต้องจับตรงนี้ปล่อย
นะคะ
แล้วก็ตัวเองมองฟินไปกับการนั่นนอน
ก่อน
วนอ่ะวนกันวนกันวนกันวนเออนั่นน่ะนักการแผนไทยโอ้จัก มันลิ้นวนไปได้นี่จ้ะ เปลี่ยนกันก็เธอมาเร็ว
ดูสวยไหม
เออสวยอยู่
พี่พงเข้าเร็วพี่พงเข้าเร็ว มา
ไม่นี่นะที่มาสอง
ครั้งแรก
เจ้า
ที่เราจะกิน
ที่มาสองสองที่บาทกันเนี่ยก็50 นี่นะ
โอ้ย
เจ้ามันเป็นสูตรของตานี่เนี่ย
โอ้
ครั้งแรกที่เราจะดื่มกาแฟดิบนะคะ
แล้วก็ มีเตาโอ๊ตทอมตีครัวเนี่ยนะ
คือกลิ่นก็คือกาแฟแรงมาก
แล้วสีแดงกับสีนั่นต่างกันจะได้เปลือกมัน
เราจะใจสั่นหรือเปล่าโปรดติดตาม
สีนี่ก็คือน้ำขิง
EP ต่อไป
อ๋อ
สีนี่ก็คือชา
อืม
น้ำขิงจะเป็นการน่าจะได้แล้วนะคะ
อืม
น้ำขิงจะเป็นขิงพื้นเมืองกับขิงยวกผสมกัน
อืมโทษนะ
เขาจะได้ประโยชน์ของขิงเต็มๆรสชาติของน้ำขิงมันจะบ่เผ็ดจ้าจ้านเกินไป
อืม อ
กลิ่นกาแฟืแรงม
ม
แต่มันจะเป็นสีของ
าก
อืม
แกนฝางนะคะ
อืมถ้ากิน ขิงเมืองเนี่ย
ไม่ขมนะแต่มัน
มันจะเผ็ดจัดเนาะโอ้ถึงเนาะ
เอาแต่นะปี
บอกไม่ถูกอะ
ขิงเมืองมันกับบะจีเพชร
ถ้าคนชอบกินกาแฟก็คืออร่อยมาก
เพราะว่าน้องเคยเอา มาต้มน้ำ
ดีต่อสุขภาพค่ะ
มาต้มน้ำกินมัน
ตอนนี้เราจะกินเมี่ยงครั้งแรกในชีวิตค่ะ เมี่ยงก็คือใบเมี่ยงเอามาต้ม
อืม จิบชา
แล้วข้างในเป็นอะไรคะ
จิบชาอมเมี่ยงและจิบชา
จิบเช้าอมเมี่ยงกินกาแฟ
อืม อืม อืม
นี่นะคะ เมี่ยงก็คือใบเมี่ยง
อืมมันเป็นเมี่ยงดองใบชาดองอ่ะบีบี
ใบเมี่ยงกับใบชาคือใบเดียวกัน
อืมอ่ะ อืมมันเป็นไม้ดองอ่ะ
เมี่ยงอ่ะ
อืมอยู่ไหนเล่าอร่อยจะได้ ของดองอ่ะ แม่จะชอบ
น่าจะไม่กินชาจะไม่กินนี่
อร่อย อืม แล้วก็จิบชา
ค้าเหรอ
เอาแล้วตัวชาร้องไปเอาจิบชาลงไป
ขอโทษนะคะขอคายตรงไหนได้ไหมคะสุมาทิชชู่
ไป
เขาบอกว่ากินเมี่ยงเราต้องกินชา
เออใช่ อืม
โทษนะคะ
อืม
เหมาะ
อ่ะที่ฉันกินนี่ก็เพราะว่าขอให้ได้ลอง
พี่หมอ
เกี่ยวคือมด
มา
เกี่ยวเหียเกี่ยวเหียเกี่ยวเกี่ยวไปพักร้องมันไม่อย่างเนี่ย
เกลียวมาเกลียวแล้ว
เนี่ยพี่พงษ์สุมาเจ้าจ้า
เกี่ยวน้ำมดกัน เกี่ยวน้ำดูดน้ำกินน้ำมด
เป็นคนรุ่นใหม่แต่ละไม่
อืม
หนูกับใจกล้าลองไปแล้วคุณแม่ห้ามว่า
อร่อย คืออยากให้ลองอืม มา
มันจะออกฝาดฝาด
ใส่ปากเสน
อืมใบเมี่ยงคือ
เปรี้ยวนิดนิด
อืมใบชาไง
นี่
ใช่
หวานหน่อยหน่อย
อืมอร่อยจะตาย
เราต้อง ใส่ปากนะคะใส่ปากเสน
โอเค
ได้ได้ได้
พอแล้วเนาะ
ชาแล้ว
นี่นะคะวิวสกาดดีโฮมสเตย์ ไปกันเดี๋ยวเรา จะพาเยี่ยมชมรอบๆนี่ก็คือ วิว วิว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  นี่คือทางเข้ามานะคะ เขาให้ถอดรองเท้าเนาะ เราจะพาไปทุกซอกทุกมุม โอ้โห นี่คือห้องน้ำ เขาให้ใส่รองเท้าด้วยโอ้โห ห้องน้ำคือแบบซีทรูมากค่ะทุกคน ก็คือนั่งฉี่ตรงนี้ แล้วก็มองวิวโอ้โห มีใครแอบดูเราไหมเนี่ย โหวิว วิววิว ก็คือแอบดูไม่ได้เนาะเพราะข้างล่างมันก็สูงอยู่เหมือนกัน อ่ะ นี่นะคะโหอันนี้ห้องน้ำนะบอกเลย ใบเมี่ยงใบชานะจ๊ะ นี่เขาจะเก็บกันเอาไปทำเมี่ยงที่เรากินกันเมื่อกี้นึง สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนเราก็ได้พามา เยี่ยมชมสกาด กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าจะมาแนะนำฤดูฝนนะคะเพราะว่ามันจะมีม่านหมอกที่สวยงามที่สุดเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ